วันนี้พ่อพาโบกี้มาเล่นกับพี่ไหมที่ปราจีนบุรีครับ
ลองปรับให้มันเตี้ยๆลงได้ไหมตรงนี้
พี่ไหม ขี่สกูตเตอร์ให้โบกี้ดูครับ แล้วก็สอนโบกี้เล่นสกูตเตอร์
ที่ลอง
นี่ไม่รู้โบกี้จะเล่นได้หรือเปล่านี่
มันเป็นทาง
พอจะมั่วได้ครับ
โอ๊ยก็หนูยังไม่เคยเล่น
ต้องหัดให้พี่ไหมสอน
โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไหมตัวสูงก็เลยทำให้มันสูงใช่ไหมทำแฮนด์สกูตเตอร์ให้มันสูง
ไถนาอยู่ อันนี้คือดอกอะไรคะเนี่ยกล้วยไม้เหรอคะเนี่ย ชวนชมสีม่วง
ดอกอะไรคะถามพี่ไหมที่นี่
ชวนชม ไม่รู้อ่ะ ชวนชมสีม่วงปะ
พ่อก็ไม่รู้ดอกอะไร <coughs>
แต่เกมมันเหมือนชวนชม
อันนี้รู้จักชวนชมนะ
พี่ไหมขี่ต่อแล้วนะ
พี่ไม้ระวังตกกันนะ โอเค
ตอนนี้เราเล่นอยู่หน้าบ้านอาอ้อครับ นี่บ้านของอาอ้อ
ยอม จะไม่ยอม
อาอ้อมีบ้านพื้นที่กว้างเพราะซื้อเพิ่มอีก หนึ่งหลัง รวมเป็นมีบ้านสองหลัง
โอ๊ยจับได้ โอ๊ย พี่ไม้ลองมั่งดิ นี่ว่า
อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้
ต้องขี่จักรยานบ้านหนูหนุ่ม
โบกี้ต้องขี่หัดขี่จักรยานสองล้อก่อนนะ
ไม่
จะได้เล่นสกูตเตอร์ได้ไง
โอ๊ย
อยากเล่นเป็นเปล่า นี่ ดูพี่ไหมทำเป็นเนี่ย
เอาพ่อ
มันเล่นได้แค่นี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ขึ้นมาแล้วก็มาเหยียบ
นี่
โบกี้
มาเล่นต่อจ้า
เอามาลดระดับได้ไหมคะ อ๋อ
ลดได้
ลองดูไหม ลองดูไหม เริ่มละ
ยังเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวหัดเล่นไปเดี๋ยวก็เป็น
ที่ไหน
พี่ไหมชวนน้องมาเล่นต่อมา
เอาลองเล่นดูค่ะ
เตี้ยเกินไป
มันก็พอดีนั่นแหละไหนลองดูซิมายืนลองดูซิพี่ไหมสอนดู
โอ๊ย
เพราะว่าพ่อก็เล่นไม่เป็นพ่อจะบอกให้ <laughs> เกิดมาพ่อก็ไม่เคยเล่นหรอกสกูตเตอร์
เดี๋ยวเมื่อกี้ลอง
สมัยเป็นเด็กอ่ะมันไม่มีหรอก ถ้าหนูเล่นได้หนู
โอ๊ย
ลองมาข้างล่างก่อนมาข้างล่างก่อนเดี๋ยวมาเริ่มตรงนี้กับไลท์
ก็เก่งกว่าพ่อละ อืม
ก็พ่อ จะให้หนูขี่จักรยานสองล้อ
วาย ไม่ต้องก็ขี่สี่ล้อไปก่อน
อ่ะลองดู
ตอนนั้นน่ะพี่ไหมอ่ะเอาขึ้นแล้วไม่ยอมเอาลงพ่อเลยสุดท้ายพ่อเลยมาเอาลง
เออ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวโน่นขี่ไปทางโน้นโน่นขี่ไปทางโน้นเลย
ฮะ
มันต้องทรงตัวให้ดีจะได้ไม่ล้ม
พ่อขาก็หนูยังไม่เคยเล่นไงหนู
ต้องหัดไป เอาขาไหนพี่ไหมขา ขาซ้ายหรือขวา
โอ้ยไหนลงวันนี้น่ะเนาะนะ
โอ้ย
ต้องให้พี่ไหมสอนนะพี่ไหมสอนน้องอ่ะ
ขอโทษ พ่อบอกที่อยากเอาขาขึ้น
นี่ มันมีที่เบรกไหม
มี
ไหนตรงไหนที่เบรกอ๋อน่ะ
อ่า
มันจักรยานหนูอะ
เออมีที่เบรกด้วย
อ๋อเอาเบรกล้อเออดีเนาะ
โอ๊ยเจ็บมาก
โอกี้ต้องเอาเนี่ยเอาขานี้ถีบไงเอาขานี้ถีบพื้นนะ
ใช้ขาขวาถีบอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหม
ขาซ้ายอ่ะขาซ้าย
ขาขวาถีบ
ก็หนูก็ทำเนี้ย
เอา
พ่อหนูทำเนี้ย
ไหน
ดันพื้นอ่ะ
เอาขาขวา ขาซ้ายดันพื้นเอาขาขวายันไว้
ให้แม่เล่นจ้ะ
แม่ไม่เล่น
โอเค
แม่ชอบ
ให้แม่เล่น อยากเล่นขายของมากกว่า
<laughs>
เล่นขายของตรงนี้ โอเค โอเค พี่ไม้พี่ไม้
โบกี้บอกอะไรอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
<laughs> ก็อย่าไปนับดีนะน้องใหม่ๆจากน้องโบกี้นะครับวิ่งหนีไปแล้วครับ